สวัสดีครับ ชุมชนคนทำเทียนวัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้นะครับก็ได้ รับเกียรติจากคุณธนพร พูนเพิ่ม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน อุบลราชธานี ซึ่งได้นำคุณชวิตชื่นเจริญ นิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตและคณะจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เยี่ยมชมและรับฟังข้อมูลเทียนพรรษา วัดผาสุการามประจำปี 2568 โดยมีท่านเกริกชัยผ่องแผ้ว ไวยาวัจกรวัดผาสุการามอดีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้กรุณาให้เกียรติบรรยายข้อมูลเทียนพรรษาในครั้งนี้นับว่าเป็น องค์ความรู้ที่ดีมากๆเรามารับชม กันครับ
ครับผม สำหรับเทียนการแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับต้นกำเนิดเนี่ย คือแต่ก่อนจังหวัดอุบลราชธานีเรา ก็เรียกว่ามีบุญประเพณีเหมือนภาคอีสานทั่วไป
ครับผม
คือบุญบั้งไฟ
ครับผม
แต่พอปรากฏว่าสมัยนั้นกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ท่านเป็นผู้สำเร็จราชการท่านมองว่าบุญบั้งไฟมันมีแต่กินเหล้าตีกัน
ครับผม อืม
ก็เลยทำยังไงมันจะ ทำให้สงบ
ครับผม
ก็เลย ปรับบุญประเพณีที่เป็นหลักของจังหวัดอุบลราชธานีจากบุญบั้งไฟมาเป็นบุญแห่เทียนพรรษา
ครับผม
ตั้งแต่พ.ศ. 2470 เราก็จัดต่อเนื่องกันมาเดี๋ยว124 ปีแล้วอุบลไม่เคยขาดจัดทุกปีนะครับ
ครับผม
แต่ก่อน ก็จะจัดฝั่งอุบล ก็จัด แยกต่างหากวารินก็แยกต่างหากพอปี 2504 24 เราไปรวมกันให้มันยิ่งใหญ่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ถือปฏิบัติอย่างนี้มา
ครับผม
เทียนอุบลเราก็มีอยู่3ประเภท
ครับผม
ที่เห็นอยู่นี่คือประเภทแกะสลัก
ครับผม
แล้วก็ถ้าไปเห็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบติดพิมพ์
เป็นแปะ อ่าใช่ใช่ผมไปลองมาแล้ว
คือหล่อพิมพ์แล้วก็แปะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายคือเทียนโบราณนะครับนี่คือคร่าวๆของเทียนภาษาจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม ได้เลย
ทีนี้วัดผาสุการามของเราเนี่ย ทุกปีเราส่งเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
ครับผม
และ
อืม
ของเราเนี่ยมันจะใหญ่กว่าทุกวัด
โอ้ยพูด
เพราะว่า ได้ชื่อว่าพญาเทียน
อืม
ทีนี้คำว่าพญาเทียนมันค้ำคออยู่
ครับ
มันเล็กไม่เป็นถ้าวัดอื่นทำขนาดนี้เราต้องใหญ่กว่านั้นอีก
<laughs> ครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของเทียนวัดผา
ครับผม
ซึ่งเรา ก็มีประวัติเกียรติประวัติหลายอย่าง ได้รับถ้วยพระราชทานจาก สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาคือเราชนะเลิศมา4
ครับผม
ปี
ครับผม
นะครับก็ตั้งแต่ปี38ปี41ปี 57แล้วก็ปี
ครับผม
62 นะครับที่เราชนะเลิศมาทีนี้ปีนี้นะครับคือเนื่องจากว่าจังหวัดอุบลราชธานีเทียนพรรษาจะไม่เหมือนที่อื่น
ครับผม ครับผม
ที่อื่นแกะล้อการเมืองแกะอะไร
ครับผม
แต่ว่าของวัดอุบลนี่จะเน้นในเรื่องของพุทธประวัติ
อืม
ทีนี้พอเรารับโจทย์นี้มานะครับเราก็มาแปลงพุทธประวัติอย่างเช่นเริ่มจากหัวเทียนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะได้ไปเก็บภาพรวมอยู่ผมขออธิบายอย่างนี้หัวเทียนเราเป็นช้างเอราวัณ33
ครับผม ได้ครับ
เสียน
ครับผม
33 จริงๆนะ
คือให้เห็นเลยว่ามี33เสียงใช่
ส่วนใหญ่เขาจะใช้3เสียนแทนสัญลักษณ์ตากรุงเทพก็3เสียน
ครับผม ใช่
ไปสมุทรปราการก็3เสียน
ครับผม
ตัวนี้33ไปนับได้
งั้นเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยไปนับทีละเสียงให้ครบจนครบเลย
ข้างบน5แล้วก็จะมีตัวไปสวมยอดอีก28เป็น 33 เสียนแล้วก็เป็นพระอินทร์นะครับ
โอ้โห พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ทรงช้างเอราวัณแล้วก็ นางฟ้าเมียพระอินทร์อีก4นะครับเอาพระอินทร์นี่
มีเมีย
ไม่ใช่อิสลามแต่ก็มีเมีย4นะ
<laughs> ตามพุทธประวัติเลยนะครับเนี่ย
ครับผม แล้วก็หลังถัดจากโขนเขาเรียกว่าโขนนะข้างหน้าเขาเรียกว่าโขนต้นเทียนก็ถัดออกมาก็จะเป็นพระมาลัย
ครับผม ครับผม
ขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับไปโปรด
ไปเทศ
คือ ตามไตรภูมิก็จะมีสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็นรก
ใช่ครับ
พระมาลัยจะขึ้นไปโปรด แล้วถัดมาตัวนี้จะเป็นเรื่องของฐานต้นเทียนแหละ
ครับผม
ฐานต้นเทียนเรามีทัศนคติว่า ตัวนี้สิงห์
ครับผม
สิงห์แทนกลางวัน
ครับผม
ถ้าม้านี่ แทนพระจันทร์คือกลางคืน
ครับผม
มันจะเป็นหยินหยาง
อ๋ออุ๊ยความรู้เลย
แล้ว เป็นมีกลางวันกลางคืนแล้วก็สิงห์นี่ เราใช้ลักษณะคล้ายๆธรรมาสน์สิงห์เทินบ้านชีทวน
อืม
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีและไอ้ตัวน่ะไม่เหมือนพญานาคเขาเรียกว่าตัวหีลา
ครับผม
ที่ไอ้หลายวัดนะ
ครับผม
ก็จะมีมันเป็นศิลปะอีสานถ้าเป็นพญานาคจริงๆมันเป็นของภาคกลาง
ครับผม
แต่ตัวเหลาเนี่ยจะเป็นศิลปะอีสาน
ครับผม
แล้วถัดมานะครับหลังจากมีพญานาคมีอะไรมาตัวนี้ เป็น เรื่องราววันเปิดโลก ออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จากไอ้ปราสาท
วิ่งมา
อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้เขาพระสุเมรุ
เขาพระสุเมรุเนี่ยเทิน พระ
นี่
ปราสาทชั้นดุสิตนะครับอยู่ข้างบนแล้วก็จะเป็น
ครับ ครับ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็เสด็จลงมา
เสด็จลงมามีพญานาค
เขาพระสุเมรุเราก็ให้พญานาคเกษียณสมุทร
ใช่
เกษียณสมุทร
อ๋อมีการกวนเกษียรสมุทร มีปลาอานนท์ด้วย
นี่ปลาอานนท์ ปลาอานนท์ช่วง ไม่กี่เดือนมาเนี่ยปลาอานนท์ก็ดิ้นใหญ่ตึกสตงเลยถล่ม
ใช่ใช่ใช่ เป็นการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัว
แล้ว ครับพระโดนเคลื่อนตัวคือแผ่นดินไหว
ครับผม
ในพระพรหมตัวนี้ นกอรหันต์
อ๋อนกอรหันต์จริงๆเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะครับในป่าหิมพานต์จะมีนกอรหันต์ทุกคนจะเรียกว่าคิดว่ากินนอนจริงๆเป็นนกอรหันต์
มันสองข้างนมจะไป ครับ คือนกอรหันต์เนี่ยมันจะสองข้างจะนมไม่เท่ากัน
อ๋อ
ด้านนี้จะนมสี่
อ๋อ
ด้านโน้นจะนมแปด
อันมันต่างกันยังไง
มรรคสี่
อ๋อมรรคสี่
ไอ้ว่า อริยสัจสี่
อริยสัจกับมรรคแปดมรรคมีองค์แปดเออ
ก็มรรคแปด ไปดูนม
โอเคโอ้
พระ นกอรหันต์นมจะไม่เท่ากัน
โอเค
เพราะนั้น บางคนมาเอาทำไมทำนกไม่นมไม่เท่ากันมันเป็นขึ้นกับคติธรรม
อืม นกอรหันต์
นะแล้วก็สุดท้ายมาก็เป็นนางกินนารี
อืมเป็นหาง
ตอนแรกเราว่าจะทำครับทำเป็นพญาครุฑ
อืม
ตามแบบเดิม ทีนี้ไปมองแล้วเอ๊ะสุดท้ายพญาครุฑมันต้องขึ้นหน้า
อืม
ก็เป็นสัตว์ใหญ่ ก็เลยไม่เหมาะเป็นพญาครุฑก็เป็นนางกินนารี
อืม
พอดีโอปอนไปคว้ามิดเบอร์เบิร์นมา
อ๋อไม่รู้
ก็เลยทำเป็นโอปอลินี
อ๋อโอปอลินี
แล้วก็มีลายเมืองอุบล อย่างเช่นเนี่ย เขาเรียกว่าลายดอกกระกับพระครูวิโรจน์ จะเห็นอยู่ที่ประตูวัดทุ่งศรีเมืองกับวัดสุปัต ถ้าเป็นตระกูลช่างของอุบลจริงๆเนี่ย เริ่มจากลายนี้
ค่ะ
ลายดอกกระกับ คือดอกสับปะรดลาย
ลายตาสับปะรดนะพ่อเนาะ
นี่คือดอกสับปะรด คือถือว่าเป็นดอกไม้ที่เจริญรุ่งเรือง ดอกสับปะรด วัดดอกกระทุ่งศรีเมืองวัดสุปัต คือดั้งเดิมของจังหวัดอุบลราชธานีเลยครูช่างเลย